เดี๋ยวเดยวเดีวเดวันจะฝ่าตวันสามพบทไม้หนื่อยนี่เหหน้าร้านี่ยบ้าบามากินข้ตี้ตีตนานทมด้เออออล้มบหันปิดจิ้วเขายาเปล่าจิ้วเขายาเอามือไปใหม่ดิพอลุมันบนหันสนิทไหมนั่นเด็กยังปิดบนสนิทนะาร้องเพลให้น้องหน่อย

ตายหนูที่หนูตายทันที่เท้าพันนองเเอาเป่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 าเป้าเป่าเปาแรงเรงเอาไว้ตุ้ที่เท้าเอาเทียนมาดับก็ได้กินละเมนีเออเดเดี๋ยวเดอย่าแก้เตาเล็บเท้าเองนะ น้อยอ้าววันนี้วันเกิดทิวขาวย่าขอให้ทิวขาวเป็นเด็กดีอย่าเจเรนะลูกเรียนให้ได้เป็นคุณหมอนะคะกินเลยอ่าย่าย่าน้อยย่าน้อยเอาย่าน้อยยทพี่คุณชายหมน้องถวายใ้เป็นคุณหอพูดเอาให้พ่อพ่อเปี้ยนกับแม่หนงก่อนลูกให้พ่อเปี้ยนกับแม่หนีก่อนอย่าอย่าหน่อย่อ้พอนุแม่แม่หนงกับพ่อเปี้ยนไว้พ่อน้องทิวเขาหน่อย เิ่มเสียงเยไฟไฟไไฟมีดีไฟแม่นิ้งไว้พรน้องหน่อยไหนแม่นิ้งอยู่ไหนลูกนี่ไงนี่ไงเออครับก่อนครับขอบคุณครับขอคุณครับแม่ก่อนลูกขอบคุณครับพ่อกับแม่ก่อนเอาคนเกิดวันเดียวกันน่ะเออรแล้วเออ วันดาล่ากลองว okay. <t ces> ันส่วนวีเออไม่ยินให้เลย่นมัับไม่ไดนงใแล้วนยไม่ยินมู้แล้วเนียยนอ่ะ่อครับ่อครับ่อนครับเป็นก่อนลกครับครครับขอบคุณครับเป็นนึ่งกับพ่อเปียวก่อนลูกขอบคุณครับขอบุณไปนู่อบคุครับลูก ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณยัครับครับครับมือด้วยลูกมือด้วยยาบอกว่าไงครับทำยังไงแม่แม่ไอพอนไปหนีแม่กับพ่อแม่แมหนีกับพ่อเปี้ยกไอพอนน้องหรือยังเนป้าไม่ได้ยินอ่ะ แมนอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องพี่แบมเอาเอาเครื่องพี่แบมโทรหาเนาะเออยันไม่ได้เคลียเ์โอ้โหถูกแล้วเนี่ยน่ากลัวเอานี่ไย